Vector ในสองมิตินะครับ ก็คือการมันคือการระบุพิกัดของ Vector นะครับในรูปของ x กับ y นะครับ ในรูปของ x กับ y สมมุติว่าเรามี Vector นะครับ หรือว่าพิกัดอยู่อยู่บนแกน x กับแกน y นะครับ อยู่บนแกน x กับแกน y นะ แบบนี้ใช่ไหมนะครับ เราลาก Vector a นะครับ ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ Vector a เริ่มจากจุดกำเนิดใช่ไหมปื๊ดขึ้นมานะครับทำมุมกี่องศาไม่รู้แต่พอมา match กับพิกัด x y แล้วนะครับ มันได้พิกัดที่ x เป็นหก y เป็นสี่นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเขียนได้ว่านะครับ Vector a เนี่ยนะครับ ประกอบด้วยนะครับ Vector สองตัวบวกกันก็คือเป็น Vector ax กับ Vector ay นะครับ เพราะว่าอะไร ถ้าเราเอา ax กับ ay นะครับ มาบวกกันแบบหางต่อหางนะครับ เราก็จะได้นะครับ Vector ลัพธ์เป็น Vector a นั่นเองนะครับนะซึ่งทำมุมซีตากับแกน x นะครับ เราจะวัดมุมกับแกน x เสมอนะครับอ่านะครับนั่นหมายความว่าอะไร ขนาดนะครับของ Vector ax นะครับก็คือหกนะครับ แล้วก็ขนาดของ Vector ay ก็คือสี่นั่นเองนะครับนะมันคือการรวมร่างกันระหว่าง ax กับ ay ได้เป็น a ออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ นี่คือการแปลงร่าง Vector นะครับ ให้อยู่ในระบบพิกัดสองมิตินะครับ โอเคนะ มาอยู่ที่อันนี้นะครับ จากรูปนะครับ เราจะได้นะครับ Vector a นะครับ เท่ากับ ax กับ ay บวกกันนะครับ ax กับ ay บวกกันนะ Vector a นะครับ เท่ากับขนาดของ ax นะครับ อยู่บน unit vector i นะครับ ตามที่เราสอนไปเมื่อกี้นะครับว่า i คู่กับ x ใช่ไหม เราจะเขียนเป็น unit vector i แบบนี้ในส่วนของแกน x นะครับ แล้วก็ ay นะครับ ก็อยู่ในส่วนของ j นะครับ ดังนั้นถ้าเขียนเป็นตัวเลขนะครับ ขนาดก็เอาขนาดของ x ax กับ ay เข้าไปใส่เลย ได้เป็น Vector a เท่ากับ หก ไอ บวก สี่ เจ แบบนี้นะครับนะนี่คือตามเมื่อกี้นะครับ ตามตัวเมื่อกี้นะครับ เอ่อมีใครเข้าผิดห้องหรือเปล่า เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันมี meeting อยู่สองกลุ่มนะครับ มี meeting อยู่สองกลุ่ม ครับ กลุ่มที่ ที่ที่แล้วนะครับ กับกลุ่ม ที่อาจารย์กำลัง record นะครับ ใครเข้าผิดห้องเนี่ยนะครับ ก็ ยังมีคนเข้าผิดห้องอยู่นะครับ ให้เตือนเพื่อนนิดนึงนะครับ ใครยังเข้าผิดห้องอยู่นะครับ หรือเพราะว่ามันมันไม่มีคนออกจากห้องเมื่อกี้นะครับ ให้มาเข้าห้องใหม่นะครับ ที่ที่เราใช้เมื่อกี้เนาะ อ่านะครับ ทีนี้ขนาดของ Vector A x กับ ay นะครับ ถ้าเราเขียนนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันของ cos กับ sin เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เอ่อจริงๆมันต้องสอนหน้านี้ก่อนนะครับ นะครับ กลับมาหน้านี้ก่อนนะครับ ก็คือ สมมุติว่าเรามีสามเหลี่ยม นะครับ มุมฉากอยู่อันนึงนะครับ ที่อยู่ในพิกัด x y แล้วกันนะครับ เอ่อเราให้ Vector หรือว่าด้านที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นตัว r นะครับ แล้วก็ด้านที่เป็นฐานเนี่ยก็คือ rx นะครับ ก็คืออยู่ในแกน x ในแนวราบนั่นเอง กับด้านที่อยู่ ข้างบนนะครับ ในแนวตั้งก็เป็น ry นะครับ rx กับ ry นะครับ ทีนี้คำว่า sin กับ cos เนี่ยนะครับ มันก็คือ นะครับ เอา cos ก่อนนะ cos ของมุมตัวนี้นะครับ เราจะเอามุมที่อยู่ ข้างล่างเป็นหลักนะครับ เราจะมุมที่อยู่ข้างล่างเป็นหลัก cos ของมุมตรงนี้นะครับ เกิดจากการเอาด้านที่เป็นฐานนะครับ rx หารกับด้านตรงข้าม ก็คือ r นะครับ ความหมายของ cos กับ sin นะคืออย่างนี้นะครับ ส่วน ที่เป็น sin นะครับ sin ของมุมนี้นะครับ sin ของมุมนี้ ก็มีค่าเท่ากับการเอาด้าน นะครับ ในแนวตั้งนะครับ ry หารกับด้าน ตรงข้ามนะครับ ก็คือ r นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้ว่า นะครับ เราจะได้ว่า rx เกิดจาก r cos theta นะครับ แล้วก็ ry ก็เกิดจาก r sin theta นะครับ ก็คือเป็นสมการนี้นั่นเอง นะครับ เป็นสมการนี้นั่นเอง นะ นะครับ เป็นสมการนี้ นะ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ วาย นะครับ ถ้าเขียนเป็น Vector ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ กลับมาในหน้าเมื่อกี้นะครับ ขนาดของ เอ เอ็กซ์ นะครับ ก็เลียนแบบเมื่อกี้เลยก็คือ A cos theta นะครับ ก็จะเท่ากับหกนะ ในกรณีนี้เราเรารู้เรารู้มุมนะครับ เราเราเรามีสามเหลี่ยมแล้วก็เรารู้มุมที่อยู่ ตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็รู้ ว่า Vector A ตัวนี้ยาวเท่าใด นะครับ ก็จะได้ว่า นะครับ เอ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เท่ากับ A cos ของมุมเซตา นะครับ นะ cos ของมุมเซตา ในทางเดียวกันขนาดของ เอ วาย นะครับขนาดของ เอ วาย ก็คือ ขนาดของ A นะครับ คูณกับ sin เซตาเท่ากับสี่ นะครับ ตัวนี้ นะ นะครับ ก็คือเราเปลี่ยนขนาดของแต่ละด้านเป็นฟังก์ชัน cos กับฟังก์ชัน sin นั่นเอง นะครับ โอเคไหมนะครับ นะครับ ตัวนี้ เอ วาย นะครับ เอ วาย ก็เท่ากับ A sin theta นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนนะครับ ถ้าเราเขียน นะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าด้านตรงนี้เป็น A ใช่ไหม ด้านที่เป็น Vector เฉียงขึ้นไปเป็น A นะครับ ด้านฐานนะครับ ก็จะเป็น A cos ของมุมเซตา นะครับ ด้านตั้งก็จะเป็น นะครับ เดี๋ยวเขียนแนวตั้งก็ได้นะ A นะครับ sin ของมุมเซตานะครับ ก็คือเอาความยาวด้าน A มาคูณกับ cos ของมุมนี้ ด้าน sin ก็คือ อ่า น่าจะมองยากเนาะ ด้าน sin ก็คือ A คูณกับ sin ของมุมนี้นะครับ นะ มุมที่อยู่ ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เอามุมข้างล่างเป็นหลักนะครับ ก็คือ มันก็คือด้าน เอ วาย นั่นเอง และด้าน A cos ก็คือด้าน เอ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ นะ ดังนั้นถ้าเกิดเราโจทย์เขาถามว่า นะครับ อยากรู้ด้าน เอ วาย ทำไง ก็ ใช้สูตรนี้นะครับ ใช้สูตรนี้ใช่ไหม อยากรู้ด้าน เอ เอ็กซ์ ทำไงก็ใช้สูตรนี้นะครับ ใช้สูตรนี้ แต่เราต้องรู้ความยาวของด้าน A กับมุมของสามเหลี่ยมนะครับ ถึงจะคำนวณด้าน A Y A X แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะในในบางโจทย์มันก็จะมีมาให้นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าอย่างใน Vector นี้นะครับ เรารู้ว่านะครับ เอ เอ็กซ์ กับ เอ วาย เป็นเท่าใดแล้ว เราไม่รู้ว่า A จริงๆอ่ะเป็นเท่าใดนะครับ ทีนี้ปรากฏว่ามันเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมนะครับ พิกัด x y เนี่ยนะครับ Vector ที่อยู่บนพิกัด x y มันเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมมุมฉาก เราก็ใช้นะครับพิทาโกรัสในการคำนวณหาได้เลยนะครับ พิทาโกรัสนะครับ ก็ก็คือด้านตรงข้ามใช่ไหมกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมกำลังสองบวกกันใช่ไหมครับนะดังนั้นถ้าอยากจะหาด้าน A ก็เท่ากับ square root ของ b กำลังสองบวก c กำลังสองใช่ไหมก็เลียนแบบเลยครับ อยากจะหาความยาวของด้าน A ก็คือด้านที่เป็น Vector ลับตรงนี้นะครับ ก็ square root ของ ax กำลังสองบวก ay กำลังสองใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ ถอด root ออกมาก็จะเป็นประมาณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะครับ ความยาวก็จะมีประมาณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะหาว่า แล้วเรารู้ว่าตัวนี้เป็น เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะครับ ความยาว เจ็ดจุดสองหนึ่ง อยากรู้ว่ามันทำมุมเท่าใดกับแกน x เราทำยังไง เราก็ต้องเอาเรื่องของอ่า tan เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคำว่า tan เนี่ยนะครับ tan ของมุมใดๆ มันเกิดจากการที่เราเอาด้านประกอบมุมฉากนะครับสมมติว่าเราอยากรู้ว่า tan ของมุมตัวเนี้ยคืออะไรใช่ไหมเราก็ต้องเอาด้านประกอบมุมฉากนะครับ มาหารกันก็คือเอาด้าน ay ไปหารด้วย ax นะครับ ดังนั้นนะครับ tan ของมุมใดๆก็ตามก็จะมีค่าเท่ากับ ay หารด้วย ax แบบนี้นะครับ อันนี้ลูกศรที่ผมโยงไปก็คือเอา ay ตั้งหารด้วย ax นะครับนะทีนี้นะครับในการกดเครื่องคิดเลขมันก็จะมีส่วนกลับนะครับ ถ้าเรารู้ tan ของมุมใดๆเท่ากับ ay หารด้วย ax ถ้าอยากจะรู้มุมใดๆก็จะเท่ากับนะครับ arctan นะครับ arctan คือมันไม่ใช่ tan ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ เป็นเป็นสัญลักษณ์ของ arctan จริงๆต้องเขียนแบบนี้นะครับ arctan ของ ay หารด้วย ax นะครับ ถ้าเรากดเครื่องคิดเลขก็จะเป็นอ่าหรือบางทีก็จะเป็น อ่าบางเครื่องคิดเลขก็จะเป็น อ่า tan ยกกำลังลบหนึ่งแบบนี้นะครับของ ay หารด้วย ax นะครับ นะ นะครับใช้ได้สองแบบ นะครับ ก็มีสองอ่าสองสัญลักษณ์ก็คือจะเป็น arctan ลบหนึ่งหรือว่าเป็น arc arctan ตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ในการหาว่ามุม ที่ทำกับ Vector นี้เป็นเท่าใดนะครับก็แทนค่าลงไป ay ก็เป็นสี่ ax ก็เป็นหกใช่ไหมครับ นะ ก็จะมีค่าประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ด องศานั่นเองนะครับ อันนี้คือการหากลับไปกลับมานะครับ ว่าถ้ามุมเป็นเท่านี้ได้เท่าไหร่ถ้าด้านเป็นเท่านี้ได้มุมเท่าใด นะครับ อันนี้คงจะพอเข้าใจเนาะนะครับ อ่าทีนี้มาดูการแตก Vector การแตก Vector ก็คือการหาองค์ประกอบหรือว่าแยกองค์ประกอบของมันนะครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับก็บอกว่า เอ่อ Vector หนึ่งตัวประกอบด้วย Vector ในแนวแกน x y สองตัวรวมกันนะครับ นะ ในบทนี้นะจะกล่าวถึงการแตก Vector ก็คือการแยก Vector หนึ่งตัวออกเป็น สอง Vector นะครับ ซึ่งอยู่ในแนวแกน x กับแกน y นะครับ ทำเพื่ออะไรเพื่อให้ ง่ายต่อการคำนวณนั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดมีหลายๆ Vector รวมกันแล้วนะครับ เราแตก Vector ออกมาก็สามารถคำนวณแยกกันได้ นะครับ สมมุติว่านะครับเรามี Vector ของแรง F นะครับตัวนี้ กระทำกับกล่องนะครับดึงกล่องขึ้นไปไม่ได้ดึงตรงๆแต่ว่าดึงทำมุมสามสิบองศากับแกน x นะครับ เราจะแยกองค์ประกอบของมันเป็นนะครับ F นะครับในแนวแกน x ก็จะเป็น F อ่าเดี๋ยวนะครับ ก็จะเป็น F นะครับ cos เซตาหรือว่า cos สามสิบนั่นเองนะครับนะ แล้วส่วนในแนวตั้งก็จะเป็น F sin สามสิบนั่นเองนะครับ ดังนั้นหมายความว่า Vector F เนี่ยนะครับ Vector F เนี่ย เกิดจากนะครับเกิดจาก นะครับ เกิดจาก Vector นะครับ F cos สามสิบนะครับ บวกกับ Vector F sin สามสิบ นะครับ บวกกันแบบ Vector นะ บวกกันแบบ Vector นะครับ เมื่อเราแยกองค์ประกอบสองตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวเดิมนะครับ ก็คือตัวเดิมเนี่ยไม่มีความหมายนะครับนะครับ เราก็จะได้ Vector ลัพธ์ออกมาสองตัวก็คือดึงขึ้นกับดึงลงนะครับ มันก็ make sense นะ คือถ้าเกิดเรามีอะไรที่ดึงเฉียงๆเนี่ย มันเท่ากับการดึงขึ้นกับดึงลงนะครับ ที่อัตราส่วน cos สามสิบกับ sin สามสิบ ประมาณนี้นะครับนะคือเอามุมนี้เป็นหลักนะนักเรียน เอามุมตรงนี้เป็นหลักนะครับ เอามุมที่ทำกับแกน x เป็นหลักนะครับทำไมเราต้องแตก Vector เป็นสองตัวแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการคิดอะไรที่เป็นเฉียงๆเนี่ยมันคิดยากนะครับ เราก็ต้องคิดแบบออยู่ในแนวนอนอันนึง แล้วก็แนวตั้งอันนึงแยกกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมารวมกันก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ทิศทางของ Vector แล้วก็การระบุมุมนะครับ ก็ใช้สูตรนี้นั่นเองนะครับอ่ะอย่าลืมนะนะครับ ถ้าเรามี Vector r ตัวหนึ่งเราอยากรู้ว่าด้านที่อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นเท่าใด Vector ที่อยู่ข้างล่างยาวเท่าใดก็จะเป็นนะครับ rx เท่ากับ r cos theta นะครับ ry ก็เท่ากับ r sin theta ก็คือเอา r ตัวนี้แหละมาคูณกับ sin theta ก็จะเท่ากับ ry นะครับ rx ก็ก็เท่ากับการเอา r ตัวนี้นะครับมาคูณกับ cos theta ก็เท่ากับ rx นะครับโดยที่เราเอามุมที่อยู่ตรงนี้เป็นหลักนะครับอ่ะต่อไปมาถึงการรวม Vector นะครับ มาถึงการรวม Vector เราจะรวม Vector ยังไงนะครับ เราจะรวม Vector ยังไงนะครับ ถ้ามันอยู่ในแนวแนวแนวเดียวกันก็จะรวมง่ายนะครับ ลบกันตามปกตินะครับ เช่นสมมุติว่าเเรามีกล่องอันนึงนะครับ มวล m แล้วมีแรงกระทำ เอฟ หนึ่ง ไปทางขวา เอฟ สอง ไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเราดูพิกัดแล้วเนี่ยเออมันตรงข้ามกันใช่ไหม ก็ลบกันได้ปกติก็คือถ้าเป็นการวาดรูปก็คืออ่า เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง ก็คือนะครับ ลากจากหางอ่าเอาหางมาต่อหัวใช่ไหมลบ เอฟ สอง ใช่ไหม เอฟ สอง ส่วน เอฟ สอง มาเท่านี้นะครับ ลากจากหางของตัวแรกไปยังหัวของตัวสุดท้ายก็คือได้ Vector ลัพธ์นะครับ เท่านี้นะครับ อ่า ใช่ไหมนะครับ ก็จะคำนวณตรงๆได้เลยนะครับ ลบกันทำตามปกติได้เลยนะครับ นะอันนี้คือการใส่ Vector นะครับ ทิศทาง Vector ที่อยู่ในแนวเดียวกัน นะครับ การรวม Vector ที่อยู่ในแนวเดียวกัน นะครับ ถ้าเกิดมันเสริมกันนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ มันก็คำนวณง่าย อ่ะ Vector เอฟ หนึ่ง มาทางนี้ บวกกับ Vector เอฟ สอง ก็ลาก เอฟ สอง ต่อจากหัว เอฟ หนึ่ง ไป ใช่ไหม แล้วก็ลาก Vector ลัพธ์ก็คือลากจากหางของตัวแรกไปยังหัวของตัวสุดท้าย ก็ลากไปปื๊ด เพราะฉะนั้น Vector ลัพธ์หรือว่าผลรวมของ Vector F ก็ นะครับ เท่ากับ ความยาวของ Vector ที่บวกเข้ามา แบบนี้ใช่ไหมนะครับ อันนี้คือการรวมแบบวาดรูปนะ นะก็จะ รวมกันง่ายๆนะครับ สังเกตว่าถ้า Vector อยู่ในแนวเดียวกันมันจะรวมง่าย ดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องแตก Vector ออกเป็นแนวตั้งกับแนวนอน นะครับ ให้มันเป็นลักษณะของมุมที่มีสามเหลี่ยมนะครับ เหมือนที่อาจารย์สอนไปเมื่อกี้ เอ เอ็กซ์ กับ เอ วาย นะครับ ก็จะได้ทิศทางของ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เป็นทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกันก็คือเสริมกันนั่นเอง นะครับ ถ้าเป็น คนละทิศทางเมื่อกี้ก็จะเป็นการลบกันนั่นเองนะครับ มาดูการบ้านในหน้านี้นะครับ การบ้านในหน้านี้นะครับ มีสองข้อนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ ปล่อยให้ทำการบ้านนี้แล้วกันเนาะ นะครับ ช่วงเวลาที่เหลือเพื่อเป็นการทบทวน ให้เข้าใจก่อนที่เราจะขึ้นบทใหม่ในเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ เราต้องรู้จัก Vector หรือว่าการบวกลบ Vector ก่อน เพราะว่าความเร็วความเร่ง อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มันเป็นปริมาณ Vector เนาะ เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการบวก Vector หรือว่าการแตก Vector ให้ได้ก่อนนะครับ อ่าทีนี้อาจารย์จะ ทำข้อข้อนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำ ข้อสี่ Vector เนี้ยนะครับ เป็นการบ้านนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ assign นะครับ เข้าไปใน assignment ให้นะครับ ทุกคนก็จะได้รับ assignment แจ้งเตือน การบ้านแล้วก็มี deadline ให้ส่งนะครับ ไม่เกิน เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะบอกไว้ใน assignment นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ระบุว่า จงหาว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางทิศใดซ้ายหรือขวานะครับ ก็คือการพิจารณาว่า เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เนี่ยอันไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ เอ่ออย่าง ตรงนี้เราจะแตก Vector เอฟ หนึ่ง ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่า มันทำมุมเฉียงๆมันจะคิดยากใช่ไหม เราก็ เอาเฉพาะ เอ่อเราต้องแตกเป็นแกน x แกน y ก่อนพูดง่ายๆนะครับ อ่าก็จะได้ เอ่อ F ตัวนี้นะครับกลายเป็น F cos หกสิบนะครับ แล้วก็เป็น F นะครับ ตรงนี้นะครับ ลากเส้นให้ตรงกันนิดนึงนะครับ เป็นอันนี้ เอฟ หนึ่ง เนาะ เอฟ หนึ่ง cos หกสิบ ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง sin หกสิบ นะครับ เมื่อเราแยกเป็นสององค์ประกอบแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องเอามาคิดนะครับ ให้ขีดค่าได้เลย เดี๋ยวจะงงนะครับ ดังนั้นเอ่อ เอฟ หนึ่ง cos หกสิบ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สิบแปด นะครับ คูณกับ cos หกสิบ cos หกสิบ นะครับ ถ้ากดเครื่องคิดเลขแล้วก็จะเป็น หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหม ก็จะเป็น เก้า ใช่ไหมครับ นิวตัน จะได้แรงแรงที่อยู่ในแกน x เป็น เก้า นิวตันนะครับ ส่วนแกน y นะครับ ก็จะเป็น สิบแปด คูณกับ sin หกสิบ นะครับ sin หกสิบ กดเครื่องคิดเลขแล้วได้ รูทสามส่วนสองก็เป็นเท่าไหร่ครับ เก้า รูทสาม นิวตันนะครับ ในแกน y นะครับ ทีนี้รถเขาถามแค่ซ้ายหรือขวา เราก็ต้องดูแค่แกน x ใช่ไหม ดูเฉพาะแกน x นะครับ ว่ามันจะไปซ้ายหรือขวาไหนมากกว่ากันนะครับ อ่ามาดูฝั่ง เอฟ สอง นะครับ ฝั่ง เอฟ สอง ก็จะเป็นนะครับ ลาก Vector นะครับ ในแนวแกน x มาก็จะได้เป็น เอฟ สอง นะครับ cos สี่สิบห้า นะครับ ลาก Vector ลับนะครับ ที่แตกออกมาในแนวแกน y ก็จะเป็น เอฟ สอง นะครับ sin สี่สิบห้า นะครับ ถ้ากดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับ sin สี่สิบห้า กับ cos สี่สิบห้า มีค่าเท่ากันก็คืออ่า รูทสองส่วนสองนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นอ่าสิบ รูทสอง คูณกับ cos สี่สิบห้า ก็คือ รูทสองส่วนสอง นะครับ ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ สิบ นิวตันใช่ไหมนะครับอ่าแกน y ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สิบ นิวตันเหมือนกันนะครับนะครับ ทีนี้ข้างบนเนี่ยนะครับ เราจะเขียนได้ว่าข้างบนเนี่ยนะครับ เป็น สิบ นิวตันนะครับ บวกกับอีกเท่าไหร่ครับ เก้า รูทสาม นิวตันนะครับ บวกกัน ถ้าเกิดเป็นทิศทางเดียวกันอย่างนี้บวกได้แล้วนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะใช่ไหม จริงๆไม่ไม่ได้คำนวณก็ได้นะครับ สิบบวกเก้า root สามนะครับ อ่า root สามมันประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหม เก้า root สาม ก็เอาเก้าคูณกับ หนึ่งจุดเจ็ด ก็จะประมาณ อ่า สิบห้า จุดหก นะครับก็เป็น บวกอีกสิบก็เป็นอ่า ยี่สิบห้าจุดหก นิวตันนะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ ทีนี้ มาดู นะครับ ในแนว แกน x ก็จะไปทางซ้ายเก้าเออทางขวาเก้า ทางซ้ายสิบใช่ไหม นะครับหักล้างกันแล้วก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ หักล้างกันแล้วก็จะเหลือ นะครับ ไปทาง ซ้ายเนี่ยนะครับเท่ากับสิบลบเก้าก็จะเป็นหนึ่งนิวตันใช่ไหม นะเพราะฉะนั้น รถคันนี้นะครับวัตถุคันนี้ก็จะมีแนวโน้มที่จะไป ตาม Vector ของแรงที่มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าไป ทาง ซ้ายนะครับ ไปทางซ้าย นะ เพราะว่าได้ Vector ลัพธ์เป็น หนึ่งนิวตันนะครับ มีแรงกระทำหนึ่งนิวตัน ไปทางซ้ายนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะ กำหนด assignment ข้อนี้ไว้ให้นะครับ ชื่อว่า Vector นะครับ การบ้านนะครับการบ้านนะครับ สี่ Vector นะครับ นะครับ กำหนดส่งเมื่อไหร่ดี นะครับข้อเดียว ขอเป็นเย็นนี้นะครับเย็นนี้ไม่เกิน นะครับ เย็นนี้ไม่เกิน นะครับ สิบหกจุดสามศูนย์ นนะครับ เดี๋ยวจะระบุ ใน assignment นะครับ assignment ของ Microsoft Teams นะครับ อ่าโอเค นะครับ พอจะเข้าใจ บ้างไหมนะครับพอจะเข้าใจบ้างไหมนะครับ นะ นะก็เดี๋ยวอาจารย์จะจะจะปล่อยก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะจะจะระบุใน assignment ให้นะครับ อ่า